โรงเรียน Bankhambonkururatbumrung สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ตั้งอยู่เลขที่ 39 หมู่ 4 ตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น จัดการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 9 ห้อง ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียน 132 คน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความเจริญงอกงามในทุกด้าน เพื่อเป็นต้นทุนทางปัญญาที่สำคัญ ในการพัฒนาทักษะ คุณลักษณะ และสมรรถนะเพื่อประกอบสัมมาชีพ และดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข รายงานผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านที่ 1 คุณภาพนักเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ โรงเรียนมีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสารทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ การคิดคำนวณ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ทำให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยรวมทุกกลุ่มสาระ มีพัฒนาการที่สูงขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มสาระภาษาไทย ซึ่งโรงเรียนมีการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาด้านการอ่านการเขียน โดยใช้กิจกรรมภาษาพาเพลิน บันได 7 ขั้น บวก 6 โมเดล คุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อส่งเสริมให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมพื้นฐานตามที่สถานศึกษากำหนด ปลูกฝังการมีจิตสำนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชนเป็นประจำ ทั้งกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี จนได้รับเกียรติบัตรเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบจังหวัดขอนแก่น มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้เรียนรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โรงเรียนจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรได้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับความพร้อมความสนใจ เป็นไปตามความต้องการบริบทของท้องถิ่น และมาตรฐานการเรียนรู้ เน้นการพัฒนาอย่างรอบด้านด้วยรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย ให้นักเรียนมีความสุข มีพัฒนาการที่ดีขึ้น ระบบการวัดและประเมินผล โรงเรียนสร้างและพัฒนากระบวนการประเมินผลที่ถูกต้องครบถ้วน มีระเบียบการวัดและการประเมิน สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการวัด นำมาใช้ในการวัดและประเมินในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านที่ 3 การบริหารจัดการศึกษา ภาวะผู้นำของผู้บริหาร ผู้บริหารเป็นผู้มีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ ร่วมประเมินผล และร่วมพัฒนา ปรับปรุงแก้ไข โดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม นาดีโมเดล จากแนวคิดที่เปรียบเทียบสถานศึกษาเสมือนที่นา เป็นที่ทำมาหากินของครู การที่จะทำให้ข้าวเจริญเติบโต งอกงาม อย่างมีคุณภาพนั้นต้องร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วน ผู้บริหารมีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นแบบอย่างได้ สามารถสร้างผลงานโดดเด่นจนเป็นที่ประจักษ์ ได้รับรางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ด ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการโรงเรียนสุขภาวะ ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลชนะเลิศคุรุชนคนคุณธรรม และรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี มีวินัย ใส่ใจรับผิดชอบ รอบรู้ความพอเพียง อีกทั้งยังได้ร่วมเผยแพร่ผลงาน การแก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนภาษาไทย ในรายการพุธเช้าข่าวสพฐ.บริหารงานโดยยึดแผนพัฒนาสถานศึกษาเป็นสำคัญ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีความเป็นประชาธิปไตย สร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ร่วมงานอย่างทั่วถึง ด้านที่ 4 การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยวิเคราะห์ผู้เรียน เพื่อนำมากำหนดเป้าหมาย ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานตัวชี้วัด จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอนที่ออกแบบไว้ มีการวัดประเมินผลอย่างมีคุณภาพ ใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน การจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูมีความรู้ความเข้าใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ฝึกให้นักเรียนได้ปฏิบัติทำงานเป็นกลุ่ม นำเสนอผลงานโดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยี สามารถคิดวิเคราะห์ตอบปัญหา แก้ไขปัญหา จัดกิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่น และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น จัดต้องเสริมให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่อง เพิ่มพูนศักยภาพให้นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในทุกรายวิชา โดยในรายวิชาภาษาไทยในการแก้ไขปัญหาการอ่านการเขียน โรงเรียนได้ใช้กิจกรรมภาษาพาเพลินบันได 7 ขั้น เพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ หาเรื่องให้สนุก แจกลูกสะกดคำ อ่านย้ำนำวิถี คัดลายมือให้ถูกวิธี เขียนตามคำบอกทุกวัน อ่านคิดวิเคราะห์เรื่อง ต่อเนื่องเขียนสรุปความ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมและเน้นให้ครูวัดประเมินผล เพื่อพัฒนานักเรียน โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย สามารถนำข้อมูลมาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งแก้ไข พัฒนาการเรียนรู้ และตัดสินผลการเรียนของนักเรียนตามระเบียบที่กำหนด การนำผลการประเมินไปใช้ ส่งเสริมให้ครูนำข้อมูลผลการประเมินไปพัฒนาแก้ไขปัญหาของนักเรียน เพื่อนำผลการวิเคราะห์ไปปรับปรุงการจัดทำแผนการเรียนรู้ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และรายงานผลการเรียน และความก้าวหน้าของนักเรียนให้ผู้ปกครองได้รับทราบทุกระยะ ด้านที่ 5 ความดีเด่นของสถานศึกษา ตลอดระยะเวลา 3 ปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียน Bankhambonkururatbumrung มีความมุ่งมั่น และพัฒนาคุณภาพการศึกษา จนประสบความสำเร็จดังนี้ 1. โครงการพัฒนาการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมุ่งเน้นฝึกทักษะการคิด การทำงานร่วมกัน ฝึกทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน ผ่านกิจกรรมฐานการเรียนรู้ต่างๆ อย่างครบวงจร อาทิเช่น ฐานการเรียนรู้เห็ดพอเพียง ผู้เรียนจะได้เรียนรู้กระบวนการเพาะเห็ดตั้งแต่เริ่มผสมวัสดุจนทำก้อนเห็ด ทุบก้อนเห็ด นึ่งฆ่าเชื้อ หยอดเชื้อ ตลอดจนการดูแลรดน้ำและเก็บผลผลิตไปจัดจำหน่าย พร้อมแปรรูปผลิตภัณฑ์ ทำแหนมเห็ดและเห็ดชุบแป้งทอด จนทำให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับดีเยี่ยม กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ในโครงการโรงเรียนสุจริตประจำปี 2564 ซึ่งโรงเรียนได้จัดทำฐานการเรียนรู้จำนวน 9 ฐาน จากปีการศึกษา 2558 ได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ในปีนี้โรงเรียนพร้อมพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา 2. โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพทั้งด้านร่างกายจิตใจสติปัญญา มีความสามารถมีคุณธรรมจริยธรรม และดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข ต้องใช้ทั้งการส่งเสริมสนับสนุน อีกทั้งยังต้องใช้การป้องกัน และการช่วยเหลือ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดกับผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เจริญงอกงามต่อไป จากการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทำให้เกิดผลงานเป็นที่ยอมรับเชิงประจักษ์พอสังเขปได้ดังนี้ ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปี 2562 ประเมินคงสภาพรอบที่ 2 เหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยี ปี 2561 ณ จังหวัดบุรีรัมย์ เหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันแอโรบิกระดับชั้นป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับชาติ ณ จังหวัดศรีสะเกษ เหรียญทองกิจกรรมสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับชั้นป.1 ถึงชั้นป.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ณ จังหวัดศรีสะเกษ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับดีเยี่ยมกิจกรรมสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริตผ่านสื่อภาพยนตร์สั้น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เกียรติบัตรระดับทอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2564 จากเขตพื้นที่การศึกษา 3. โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ จากการดำเนินการเพื่อส่งเสริมสุขภาพผู้เรียน ให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต สมบูรณ์แข็งแรง จนทำให้ได้รับรางวัลเชิงประจักษ์เป็นที่ยอมรับดังนี้ 1. รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณองค์กรที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านกิจกรรมทางกาย Best Practice เพื่อเด็กไทยสูงสมส่วน IQEQD จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข 2. ผ่านการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง 3. สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการโรงเรียนสุขภาวะระดับประถมศึกษา รางวัลทรงคุณค่า โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 4. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ชุมชนรอบรู้ ด้านสุขภาพ จากศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น 5. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดหนูเพชรคอนเนอร์พลัสโควิด -19 จากศูนย์อนามัยที่ 7 จังหวัดขอนแก่น 4. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนได้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผลคะแนนการทดสอบระดับชาติสูงขึ้น มีการพัฒนาการอ่านการเขียน จนได้รับรางวัลเป็นที่ยอมรับดังนี้ 1. ร่วมเผยแพร่การดำเนินงานที่ส่งเสริมคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาที่ประสบผลสำเร็จกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยในรายการพุธเช้า ข่าวสพฐ 2. เกียรติบัตรผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ป.6 รวม 4 สาระสูงกว่าระดับประเทศ 3. เกียรติบัตรผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ป.6 เพิ่มขึ้นร้อยละ 3 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 4. เกียรติบัตรโรงเรียนที่มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 สูงกว่าระดับประเทศ